สวัสดีค่ะ สบายดีมาพ้อกับสาวโขงเจียมคนผู้ให้คือเก่าคือเดิมนะจ๊ะเด้อมื้อนี้สาวโขงเจียมกะ มา react ให้เพื่อนๆได้ฟังอีกคือเก่าเด้อจ้ะเด้อ เพื่อนท่านใดอยากฟังเพลงใดก็ขอเข้ามาได้เลยเด้อจ้า มื้อนี้ก็เอาเพลงของ sit สองแสนสี่นะจ๊ะเนาะ featuring กับ xkyo cnade นะจ๊ะ <laughs> ชื่อเพลงเพิ่นว่า มีกิ๊กนิสัยหมู หมู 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 หมูเป็นภาษาอีสาน ภาษาไทยก็แปลว่าเพื่อนนะจ๊ะเนาะ อีกคำหนึ่งก็เซียว เซียว ที่แปลว่าเพื่อน ที่แปลว่าหมู่ เซียว หมู่ แปลว่าเพื่อนนะจ๊ะ <laughs> ฟังงงๆว่าบ่งงหนึ่งนะนะจ๊ะเนาะ เป็นจังไดสิม่วนขนาดไหนไปฟังพร้อมกันเลยดีกว่าจ้ะ โอ้ นางเอก เอ็ม วี อย่างน่ารักเลย sit สองแสนสี่ xkyo cnade เพิ่นนะ อ๋อมีอาก๋อยนำมีอาก๋อยนำเด้อจ้ะ
หากว่าเจ้าตามหาฮักแท้ก็อ้ายนี่แหละที่ให้เจ้าได้ทุกอย่าง ถึงแม้นหน้าตาอ้ายบ่ได้หล่ออย่างหวัง แต่จะฮักน้องนางจนชั่วชีวิตสีวา ตัวอ้ายนี่นะมันเป็นคนจริงใจ แต่ดีเท่าใดก็บ่มีไผเอา บอกให้ฮู้ไว้ระวังไว้ ผู้สาวหมู่อ้ายมันเว้า สิตั๋วเจ้าระวังให้ดี โอ้ ก็มีแต่อ้ายนี่ล่ะที่ดีที่สุดกว่าหมู่ บ่เจ้าชู้และฮักฟังที่อ้ายบอกเขาเข้ามาเพียงมาหลอกเจ้าจงอย่าบอกใหญ่เขาต้องได้ใจบอกเอาไว้
มี มีแต่พี่นี่แหละที่ดีที่สุดกับเพื่อนเนาะ
อยากให้เจ้านั้นฮู้ มีกิ๊กนิสัยหมู่มีชู้ขอบอกนิสัยเสี่ยว
ใส่หมู
ส่วนว่าฮักเดียวมันคือนิสัยส่วนโตอ้ายบ่คิดสิอยากตั๋วและบ่เคยคิดอยากหลอกไผ
มีกิ๊กอันนิสัยเพิ่น <laughs> มีสู่นิสัยเสี่ยวเพิ่น เพิ่นน่ะนิสัยดีเนาะจ้ะเนาะเพิ่นว่า
ระวังแต่หมู่อ้ายพวกนี้มักตั๋วลูกเขา มีกิ๊กนิสัยหมู่ มีชู้นิสัยเสี่ยว
ใส่เสี่ยว
ส่วนว่าฮักเดียวมันคือนิสัยส่วนโตอ้ายบ่คิดสิอยากตั๋วและบ่เคยคิดอยากหลอกไผ ระวังแต่หมู่อ้ายพวกนี้มักตั๋วลูกเขา มาเอาอ้ายนี่ดีกว่า โอ้
ย้านหมู่เพิ่นมาตั๋วลูกเขาเพิ่นว่า
อ้าย ดีกว่าโอ
มาเอากับอ้ายดีกว่าเนาะ
้
บอกว่าตัวเองดีกว่าแต่หมู่นั้นมักตัวก็บ่ได้จังใด
บอกตัวดีเขาโตเนาะ
เมื่อวานยังพาสาวไปย่างชอบโอ้ยนอบักปอบปอกแม่แม่นไผ สาวเอ้ยเจ้าอย่าไปเชื่อมันหมู่นี่แหละโตการพวกขี้ตัวใหญ่
บักปอบ
จริงใจมีเพียงอายเท่านั้นแหละที่สำคัญยังบ่ทันมีไผ yeah เสื้ออ้ายทอผู้สา
เยี่ยมเยี่ยม
วอ้ายนี่แหละก็คือผู้บ่าวหมู่อ้ายนั้นมันมี เมียเบิดแล้ว
มีแต่คนมีเมียเบิดแล้ว
อ้ายนี่แหละที่ห่วงใยอ้ายนี่แหละที่ฮักเจ้า ทั้งหัวฟังที่อ้ายบอกเขาเข้ามาเพียงมาหลอก เจ้าจงยับออกอยากให้เขาต้องได้ใจบอกเอาไว้ อยากให้เจ้าได้
มันถ่าย music แบบเป็นตาหักง่ายๆเนาะจ้ะเนาะ
มีกิ๊กนิสัยหมู่มีสู้ขอบอกนิสัยเสียว
เบิ่งแล้วแบบเพลินๆ
ส่วนว่าฮักเดียวมันคือนิสัยส่วนโตอ้ายบ่คิดที่อยากตัวและบ่เคยคิดอยากหลอกไผ ระวังแต่หมู่อ้ายพวกนี้มักตัวลูกเขา มีกิ๊กนิสัยหมู่
บักดีบักตัวลูกเขา
มีสู้นิสัยเสียว
ตูกันลบไปลบมาอยู่บัดนี้
ส่วนว่าฮักเดียวมันคือนิสัยส่วนโตอ้ายบ่คิดสิอยากตัวและบ่เคยคิดอยากหลอกไผ ระวังแต่หมู่อ้ายพวกนี้มักตัวลูกเขา มาเอาอ้ายนี่ดีกว่า อ้ายนี่ดีกว่า
อ้ายนี่ดีกว่า ผู้บ่าวเขา <laughs> ผู้บ่าวเขามาแล้ว ไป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 เดี๋ยวผู้บ่าวเขาสิซ้อมไปไปไปพากันลงไปเบิดแกงค่ะ
อยากให้เขาต้องได้ใจบอกเอาไว้ อยากให้เจ้าได้ฮู
มีกิ๊กนิสัยหมู่มีสู้ขอบอกนิสัยเสียว
้
ส่วนว่าฮักเดียวมันคือนิสัยส่วนโตอ้ายบ่คิดที่อยากตัวและบ่เคยคิดอยากหลอกไผ ระวังแต่หมู่อ้ายพวกนี้มักตัวลูกเขา
มีกิ๊กนิสัยหมู มีสู่นิสัยเซียวนะ <laughs> ตูตัวผู้อื่นเนาะ <laughs> มีกิ๊กนิสัยหมูหมูหมูเพิ่นมีกิ๊กเพิ่นว่า อีกผู้หนึงก็มีสู่เพิ่นว่าเพิ่นดีอยู่ผู้เดียวเพิ่นว่าความหมายของเพลงเพิ่นให้มาฮักกับอ้ายเพิ่นว่าสิบ่เสียใจเนาะอันหมู่อ้ายมีลูกมีเมียเบิดแล้วเพิ่นว่า แต่ตอนสุดท้าย เอ็ม วี เขาผู้บ่าวเขาไปซื้อน้ำเนาะเขาถามผู้บ่าวเขาอยู่ ปกติแตกนี้เบิดหมูทั้งหมูทั้งเสี่ยวนะจ๊ะเนาะ ขอบคุณนะคะ เพื่อนที่แนะนำเพลงเขามาเนาะเพลงนี้ม่วนม่วนเมืองเลยทั้งยิ้มทั้งหัวอยู่เบิดเพลงเนาะจ๊ะเนาะ สาวโขงเจียมกับบาบาบอบอเบิ่งเพลงแล้วก็มีความสุขไปนำเนาะจ๊ะเนาะ ขอบคุณนะจ๊ะที่ติดตามสาวโขงเจียม ผู้ใดชอบเพลงนี้ก็ขอเข้ามาได้เลยเด้อจ้าเด้อสำหรับคลิปนี้ก็บ่มีอิหยังเว้าหลายดอกจ้า สบายดีพ้อกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ